สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ขับรถตั้งแต่3 โมงเช้าครับตอนนี้บ่าย 3แล้วครับ
บาดวิว
โอ้ยวิวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ป่าแหล่ๆ
ป่าแหล่ๆเอาพี่น้อง เพิ่นเอาเข้ามาผวดอยู่ในป่าเลยครับมาแล้วเอ้ยจักเสียจักสั่งละ เพราะว่าเสียมาสร้างละครับพี่น้องห้องงามๆชนกันป้องแรงป้องแรงแท้ละมาแรง
โป่งล่างโป่งล่าง
เออ
เสียงอย่างนั้นโป่งล่าง
นี่นะครับมาถือข้างว่าถือบ่ถือแลนน้ำกรดพยาบาลครับพี่น้อง
บ่ตกมา
นี่นะครับ ตามจุดพยาบาลอย่างเดียวเลย พยาบาลพาไปเสไปหันแล้วครับกับรถบ้านคันหนึ่งน้ำกรดมาเนี่ยครับ โอ้ยพี่น้องวิวแบบ นี่จะพูดกับเขาครับ โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยควบคุมอากาศต่ำครับนี่ครับ ขี่ฟ้าแล่ๆนี่แล่ซื้อๆนี่ครับบ่ตกครับ ตกกับพ่อให้ล่างรถเนี่ย มือนะไปใส่
สารคามโอ้ยมาหน่อย
เอา
เอาเดี๋ยวขับมาครับ
แรงถามมาทางจอนฟอนไหมอยู่บ้านนั่นไหมสองตัวไหม บอกตุ้ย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 บอกลูกไว้โอ้กำลังจิลินจิลินขามาตัวหนึ่งวันนี้กำลังสิจอดแรงขามาอีกตัวหนึ่งไหมจอนฟอนไหม เออว่ะ นางติ๊กเสียแล้วครับมันมีนางติ๊กนี่ จอดลงไปโดดดักเลยเพราะว่ามันเป็น มันขามทางมาหรอมันเป็นโพ่นมันบ่ เออมันบอยบ่ไปใส่อยู่ในโพ่นนั่นแหละ มีแมงวัน
ยิงเอาเลยเจีย
ฮะ
ยิงเอาเลยเจีย
เอออ้อมรัดหนาหลังยิงเอาแล้ว ตามผู้ใหญ่มาไม่กัดนะครับตามดักพยาบาลนี่นะพี่น้อง เราพาไปใส่กับแปมเล่าเลยครับเราพาลงก็จะลงน้ำเล่าเลยนะ ไปพอเฮาแล้วเขาตีนผู้ละ
รถอันนี้อยู่ที่นะ เขื่อนห้วยกุ่ม
บ้านหนองบัวเหลือง ตรงไปเป็นเขื่อนห้วยกุ้มเอาไหนเดี๋ยวซ้ายให้ตรงไป เอ๊บ เอ๊บเอาเลย เจ้าไปไหนขอแม่เจ้าละ นี่ โอ
เขาเอิ้นรถอหย่างก่อน
้ ฮะ
เขาเอิ้นรถอหย่าง
ใช่
แตนบ่
เออนี่ป่ะ โอ้รถบรรทุก
รถบรรทุก
ไปครับพี่น้องหมดแล้วครับเขาไปหาเคลื่อนหมดละเคลื่อนห้วยกุ้ม
สันเขื่อนหมดแล้ว
โอ้พวกน่ะข้างหน้าย่อยหยดหยดอยู่พวกน่ะ
ตกแล้ว
ยางกล้วยย่อยหยดหยดพี่น้อง
ตกแล้วตกแล้ว
โอ้ยบ้านวังม่วงนี่นะครับโรงเรียนบ้านวังม่วงถึงแล้วครับถึงแล้วพี่น้อง
ขึ้นห้อง
นี่เดียวครับพี่น้องโอ้ย
ขึ้นห้อง
โอ้
ลาบผมต้มแซ่บ
ขึ้นห้อง
โอ้ถึงแล้วอ๋อโรงเรียนละ
ถึงโรงเรียนแล้วนะครับถึงแล้ว
มันหาโรงเรียนแล้ว
เอา
โรงเรียนของเรา
12 โลเคลื่อน12 โลไปมาเฮา
เอาประตูใด
ตรงนี้ เขาได้อยู่
ประตูแรก
นี่แหละห้องเราจอดอยู่นี่
อ๋อ อืม สำรวจบ้านไป
แม่ยังไงเอาไหมดิ
โอ้สำรวจกัน คือบ่ไปสำรวจบ้านเนี่ย
พี่น้อง โรงเรียนบ้านมังม่วงนะครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับ
ใช่ว่าใช่ว่าใช่ทาง
ในบ้านนี่ซะ
มีซาเล้งแล้วนะฮะ
บ่ในบ้านนี่ซะ
เว้ยยายคือถือผ้าถือนั่นใช่ไหม
ในบ้านนี่ซะ
ได้คือกำบ่ามึงมาก็บ่ลกกำบ่าบ่ฮะ โอ้
โอ้คือด่าขาวเลยผู้สาว
ก็ลมคุมรันมันมาลา
เป็นจังได
ยังหนอ เธอ
ตกเลิกแม่
ไปหลบคุมละมันมาบัดเธอหนาขาวโอกโลกกับเธอเธอถ้าแป้งที่เวียงแม่นมอ โอ้ย ตายแล้ว รถบัสเข้ามาฮอดแล้วครับ3คันครับอีกคันหนึ่งน้ำกรดเข้ามาครับ
เดี๋ยวป่าไม่มอง
อ่ะนี่สนามเปตองบ่เนี่ย ตอนนี้มองหาสนามเปตอง
เดี๋ยวผู้บ่าว เดี๋ยวผู้บ่าวหันเบิง เพราะว่า เดี๋ยวมาหัน
โอ้ยกระขาวโพดอก
บีบใช่แล้ว จะเดือด
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นั่นไง
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าลานจอดรถเอ้ยมันเป็นสนามเปตองเลย โอ้นึกว่าสนามเปตอง เอาฝนท่านตกก็คือโค้มกันนี่เนี่ย เอา อย่าฝ่าวโค้มอย่าฝ่าวโค้มฝนท่านตกอยู่ อย่าฝ่าวโค้ม ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับสนามมือนี้ครับโรงเรียนบ้านวังม่วงนะครับ คติธรรมประจำโรงเรียนนะครับการเรียนดี กีฬาเล่น เน้นคุณธรรม
วันนี้สาวหอมชวนบาลิกินเหล้า
นำประชาธิปไตยนะครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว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  มาแล้วรถบัสเข้ามาแล้วพี่น้อง
โอ้สาระ
นี่ครับ โอ้โหซาร่า
โอ้
ซาร่าเธอทำไมมันโอ้โหเบลอเบอ ซาร่า เอาละครับพี่น้องมาหอจอดถึงแล้วครับ นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า พี่น้อง ไปแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาอีกคันหนึ่งแล้ว